สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอ่าวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่งานเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับสำหรับอ่า Nissan Navara ใหม่นะครับ ก็คือต้องบอกว่าเป็น Minor Change ครั้งใหญ่นะครับของ Nissan Navara นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงกันพอสมควรนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่น่าสนใจหลักๆก่อนนะครับ อ่า น่าน่าสนใจหลักๆก่อนนะครับอ่าอันนี้นะครับก็จะเป็น กระจังหน้านะครับอ่าที่เป็นการออกแบบใหม่พร้อมไฟหน้าใหม่นะครับ ที่ ถูกปรับเปลี่ยนจาก Navara ตัวเดิมนะครับ ก็คือถ้าพูดง่ายๆนะครับก็คือ ครึ่งด้านหน้านะครับ ครึ่งด้านหน้านะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยครับ ทั้งฝากระโปรง นะครับ กระจังหน้านะครับ รวมถึงไฟนะครับ อ่าที่เป็น แอล อี ดี นะครับสี่สี่ชิ้นนะครับสี่ลูกสี่ดวงนะครับ ก็คือข้างล่างจะเป็นไฟหรี่แล้วข้างบนจะเป็นไฟสูงนะครับ นะครับ แล้วก็มีอ่า daytime ที่ออกแบบใหม่นะครับ เป็นรูปทรงคล้ายๆ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็เป็น fog lamp นะครับ ที่เป็น แอล อี ดี นะครับ ถ้าดูภาพรวมนะครับก็คือ จะมีการเปลี่ยนหน้าใหม่กันพอสมควรนะครับอ่าตัวเนี้ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่เรากำลังถ่ายอยู่ก็คือเป็นตัว Pro ทู เอ็กซ์ นะครับ ก็คือเป็นตัวชุดแต่ง นะครับ ตัวชุดแต่งที่ ทำขึ้นมาพิเศษนะครับ ก็คือจะเป็นรุ่นที่เป็นขับสองยกสูงนะครับ จะเป็นชุดแต่งนะครับ ก็ตัวนี้บอกราคากันเลยนะครับ ก็อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า นะครับ ก็จะแตกต่างจากรุ่นปกตินะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมีข้างๆให้ดูแล้วกัน ครับ จะเทียบเทียบกันเห็นเห็นเลย นี่ก็จะเป็นรุ่นรุ่นที่เป็นรุ่นปกตินะครับ ก็คือตัวโลโก้ จะแตกต่างกันนะครับ กับตัวที่เป็นชุดแต่งที่เป็นตัวรุ่นโปรนะครับ อันนี้โลโก้จะเป็นสีแดง แดงดำนะครับ แดง แดงลมดำนะครับ อ่าส่วน ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นโลโก้เงินนะครับ ส่วนลักษณะของไฟหน้าก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับในส่วนของ อ่ะเราดูตัวแต่งกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือตัว Pro ตัว ทู เอ็กซ์ นะครับ ก็คือจะเป็นแม็กแม็กมาเป็นสีดำนะครับ ลายดำก็จะให้ยางมาเป็น เอช ที นะครับ ด้วยขนาดก็คือ สองห้าห้า หกห้า สิบเจ็ด นะครับ อ่าแล้วก็โลโก้ที่ตัวแม็กก็จะเป็นสีแดงเช่นกันนะครับ นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มที่ซุ้มล้อใหม่นะครับ ก็คือ นี่นะครับ ก็คือซุ้มล้อขึ้นมานะครับ แล้วก็มีแทรกด้วยสีแดงนะครับ ก็จะคล้ายๆอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับ แต่เนี่ยเสียดายครับนครน่าจะ หนาขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันดูสวยงามกว่านี้ แต่นี้เขาจะดูเล็กเล็กไปนิดนึง นะครับ ในส่วนของด้านข้าง ด้านข้างนะครับ ก็ในการออ่าก็ยังคล้ายๆกับตัวเดิมอยู่นะครับ จะไม่จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ แล้วก็อ่าในส่วนของด้านท้ายอ่าอันนี้นะครับ ก็เป็น ตัวชื่อตัวรุ่นของเขานะครับ ก็คือ Pro ทู เอ็กซ์ นะครับ น็อตล้อแบบเดิมไหม นะครับ ตอนนี้น็อตล้อก็จะเป็นหกรูนะครับ ถ้าจริงก็น่าจะน็อตน็อตล้อน่าจะเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ น่าจะเป็นขนาดไซส์เท่าเดิมอยู่ นะครับถ้าอันนี้ก็จะเป็นแม็ก ในส่วนของ ตัวรุ่นปกติ นะครับ ก็ก็มีการเปลี่ยนเปลี่ยนลายแม็กใหม่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูตัว ตัวที่เป็นตัวแต่ง ต้นนะครับ มันอาจจะ ทุลักทุเลนิดนึงนะครับ อ่าช่วงท้าย ช่วงท้ายนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยน ฝาท้ายใหม่นะครับ ก็มีเพิ่มอ่าเป็น ปั๊มคำว่า Navara อยู่ที่ฝาท้ายนะครับ แล้วก็มีโลเป็นโลโก้โลโก้ใหม่ของ Navara นะครับ แล้วก็ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบใหม่นะครับ ส่วนฝาท้าย ว้าว ฝาท้ายฝาท้ายก็เป็นตัวที่เขาใส่มาเป็นแบบ flip แล้วครับ ก็คือสามารถปิดเปิดง่ายนะครับ น้ำหนัก ไม่หนักแล้วนะครับ ก็สามารถเปิด ขึ้นลงได้ง่าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำให้ดูที่ตัวอื่นนะครับ พอดีตรงนี้ก็ในตอนเปิดตัวเขามีโชว์เยอะแยะไปหน่อยก็เลยเปียกน้ำกันพอสมควร อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายใน ภายในของตัว ทู เอ็กซ์ กันนะครับ อ่า ก็คือพวงมาลัยภายในนะครับ ก็มีเปลี่ยนแปลงก็คือตัวพวงมาลัยนะครับ ก็คือเปลี่ยน รูปทรงใหม่นะครับ แล้วก็หน้าจอ หน้าจอก็มีการเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ เพิ่มฟังก์ชันขึ้นมากมายนะครับ นี่นะครับ อันนี้เราคงจะเป็นแบบคร่าวๆก่อนละกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ อันนี้เป็นตัวขับสองยกสูงนะครับ ที่เป็นชุดแต่ง โฟร์ ทู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็นส่วนหน้าจอที่เป็น Entertainment นะครับ ตอนนี้ก็เขาเปลี่ยนใหม่แล้วจาก โอ อี เอ็ม ที่อันเดิมที่เป็น Kenwood ตอนนี้ก็เป็นของ Nissan Mobility แทนแล้วนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android CarPlay แล้วก็ อ้าว โทษที Android Auto นะครับ แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ ก็คือสามารถ เชื่อมต่อได้สะดวกมากกว่าเดิมนะครับ ภายในในการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือจะมี ในส่วนของพวงมาลัย แล้วก็ลายเบาะใหม่ นี่ครับ ก็จะเป็นลายเบาะใหม่ ที่เขาให้มานะครับ นะผมเปิด แป๊บหนึ่ง ขอเปิดแฟลชนิดนึงครับ อ่า นี่ครับ ในส่วนของเบาะ เป็นลายเบาะใหม่นะครับ ก็เพิ่มความกระชับมากขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนในของด้านท้าย ด้านท้ายนะครับ ก็เบาะท้ายก็มีการออกแบบใหม่นะครับ เพื่อ ให้คน ด้านท้ายเนี่ยได้นั่งได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าแล้วตัว ทู เอ็กซ์ นี่ก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ คือในส่วนในการออกแบบในบางส่วนนะครับ ก็ยังคล้ายๆกับ Nissan Navara ตัวเดิมอยู่ครับสำหรับภายในก็มีเปลี่ยนลายของเบาะนะครับ เปลี่ยนพวงมาลัย แล้วก็เปลี่ยนระบบ Entertainment ใหม่นะครับ อ่ะ อันนี้เราดูตัว โฟร์ ทู เอ็กซ์ และ ขอข้ามมาดูตัวธรรมดาก่อนละกัน อันนี้คือเป็นตัวท็อปของ Double Cab นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ที่มาจากเทอร่านะครับ ก็คือ สองพันสามร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ก็คือเป็นเทอร์โบคู่นะครับ กับเกียร์ เจ็ด สปีด ก็มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์ ยกหัวใจกันใหม่เลย นะครับ ในส่วนของอัตรากับการกินน้ำมันนะครับ ก็ยังบอกไม่ได้นะครับ เพราะยังไม่ได้ทดลองขับนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอ ประมาณสักระยะหนึ่งครับ น่าจะมีการทดลองขับกันนะครับ เบาะเบาะนะครับ ถ้าเป็น double cab นะครับ จะ ให้ตัวเบาะไฟฟ้ามานะครับ ในส่วนของฝั่งคนขับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของภายในนะครับ ก็ยังในส่วนแอร์อ่าอันนี้จะเป็นตัวท็อป double cab นะครับ ก็แอร์ ในส่วนของแอร์ก็ยังเป็นสไตล์เดิมนะครับ แต่จอก็เปลี่ยนใหม่ นะครับ ก็จะเช่นเช่นกันนะครับ ก็พวงมาลัยแล้วก็หน้าจอที่มีการเปลี่ยนใหม่ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ตัวขับสี่ อ่าและอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือ Nissan Intelligent Mobility นะครับ ก็ต้องบอกว่า คราวนี้ ทาง Nissan ก็ จัดเต็มจัดเต็มพอสมควรนะครับ ก็คือใส่มาครบทุกอย่างนะครับ ด้วยอ่ะถ้าจะเห็นชัดๆ ตัวนี้ก็จะมีตัวเรดาร์นะครับ คอย จับ ในสิ่งต่างๆนะครับ ก็คือในส่วนของอ่า นี่นะครับ ในส่วนของ Intelligent Mobility นะครับของ Nissan นะครับ อ่ะ นี่ครับ ถ้าเป็นตัวท็อป Double Cab นะครับ จะเป็น อ่าเบาะไฟฟ้านะครับ ก็คือตัวนี้จะอยู่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ แล้วมาเรามาดูตัวที่ท็อปสุดแล้วกันนะครับ ก็คือตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ก็คือตัวท็อปสุดของ อ่า All New Nissan Navara ใหม่นะครับ นะครับ ตัวนี้ครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ก็ในส่วนของข้างหน้าก็คือไฟที่เป็น แอล อี ดี สี่ดวงนะครับ ก็ จะ มีครบเกือบทุกลายนะครับ เกือบครบทุกลาย ทุกลายผลิตนะครับ ทุกลายผลิต นะครับ แล้วก็ตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ โอเค แสงมันเข้านิดนึงนะครับ ก็จะให้ ยาง เอ ที มาด้วยนะครับ เป็น All Terrain นะครับของโยโกฮาม่า นะครับ ในส่วนของขนาด ขนาดที่ให้มา เดี๋ยวนะ โอ้โห ขนาดที่ให้มาครับก็คือ สองห้าห้า หกห้า สิบเจ็ด นะครับ ที่ก็เป็นยางยาง เอ ที นะครับ ตัวท็อปสุดจะมีสอง มีหลายสีอยู่ครับ แต่ตัวที่ สีพิเศษสีใหม่จริงๆนะครับ ก็จะเป็นสีเทานะครับ ถ้ามองเห็นนะไกลๆครับ นะคือ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ที่เป็นสีเทา นะครับ เดี๋ยวผมไปให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะครับ ที่เป็นสีเทา นะครับ ก็จะเป็นสีเทา นะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันหมดนะครับ ก็คือ สองพันสามร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สองร้อย สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ล้อหลังที่ให้มานะครับ ตัวท็อปสุด เป็นดิส เป็นดรัมเบรกนะครับ หน้าดิสหลังดำนะครับ อ่ะ อันนี้คือเป็นข้างหลังนะครับ ข้างหลังเป็นหลังดำนะครับ ข้างหน้าเป็น ข้างหน้าเป็นดิสนะครับ ตอนนี้ตอนนี้มีคนถ่ายข้างในอยู่นะครับ ตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ ก็ถ้าบอกคร่าวๆอีกทีสรุปคร่าวๆนะครับ ก็คือจะมีการเปลี่ยนฝากระโปรงใหม่ ฝากระโปรงนี่นะครับ ก็มีเปลี่ยน อ่ากระจังหน้าใหม่ นะครับ ใส่โลโก้เข้ามานะครับ แล้วก็เปลี่ยนไฟใหม่ แล้วก็คือช่วงหน้าเนี่ยทั้งหมด ทั้งหมดเนี่ยครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลย เนี่ยแต่เสียดายนิดนึง พอเป็น Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ ก็คือเขาน่าจะเอาตัวรองท็อป รองท็อปมาทำนะครับ ทำให้ตัวเบาะเนี่ย ก็คือไม่ได้เป็นเบาะไฟฟ้าแล้ว นะครับ แต่จริงๆก็คือตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวท็อปสุด คือราคา หนึ่งล้าน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่เบาะนะครับ เบาะนี้ ก็คือไม่ได้ให้มาเป็นไฟฟ้านะครับ น่า น่าเสียดายก็คงคิดว่าเขาน่าจะเอาตัว Double Cab รองท็อปขึ้นมาทำนะครับ ในการเพิ่มออปชันหลายๆอย่างเข้าไปแทนนะครับ ในส่วนของภายในก็ เหมือนกับรุ่นอื่นๆ นะครับ แต่ก็มีโลโก้ที่เป็นสีแดงที่มีความแตกต่างนะครับ อ่า แล้วก็อ่ะเรามาดูตัวขับสี่นะครับ หน้าจอมีอะไรที่มันแตกต่างบ้าง นะครับ ตัวขับสี่ ครับก็มีฟังก์ชันนี้ Fuel Economy มี Trip นะครับ มี ในส่วนของทิศนะครับ ก็จะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Nissan เลยนะครับ เพราะแต่ก่อนอย่างรุ่นเก่าๆก็จะมี ทิศบอกอยู่ที่กระจกมองหลังนะครับ แต่อันนี้ก็มาอยู่ที่หน้าจอ ของคนขับแล้วนะครับ ก็มีวิทยุนะครับ แล้วก็นี่ก็จะบอกในส่วนของ Nissan Intelligent Mobility นะครับ ในส่วนของการทำงานต่างๆ เตือนกันชนด้านหน้านะครับ Blind Spot Lane Keeping นะครับ ก็ใส่มาจัดเต็มครบทุกอย่าง นะครับ อ่าอันนี้นะครับ ก็มี speed มีบอกหลายอย่างก็ครบถ้วน ครบถ้วนนะครับสำหรับ หน้าจอที่ให้มา แล้วก็ทางท้าย อันนี้ผมชอบมาก อ่ะ อีกนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว แต่จริงๆคือเบาะหลัง เบาะหลังมีการปรับใหม่นะครับ เพื่อให้กระชับกับผู้โดยสารในตอนหลังมากขึ้น นั่งสบายมากขึ้น เพิ่มความชันของขานะครับ เนี่ยครับ ให้นั่งสบายมากขึ้น นะครับ เวลาเดินทางก็จะปวดเมื่อยน้อยลงนะครับ ยังไม่ถือว่าเป็น new new จ๋าครับ เพราะตัวนี้ก็คือ Navara ตัวนี้ก็คือออกมา หก ปีนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนขึ้นปีที่ เจ็ด นะครับ ก็จะเป็น Big Minor Change แล้วกันนะครับ ในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วของไทยนี่ก็น่าจะเป็นที่แรกนะครับ ที่ เปิดในรูปแบบที่ ไม่ใช่ออนไลน์นะครับ อย่างเมื่อวันที่ ห้า ที่ผ่านมาก็เป็นลักษณะที่เป็น global นะครับ คืออันนั้นเป็นการเปิดทั่วโลก แต่เนี้ย เป็นการเปิดเฉพาะในประเทศไทย เพราะส่วนหนึ่งก็คือประเทศไทยเนี่ยเป็นลายผลิตที่ส่งออกในทั่วโลก อ่ะ ส่วนนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือตัวล็อก เขาให้มาอย่างดีเลย ก็สามารถเลื่อน เลื่อนในการ ขยับได้นะครับ ว่าเรา จะล็อกอยู่ยังไงอะไรแบบไหนนะครับ อ่า แต่ก็คือเสียดายนะครับ ไม่ได้ให้ตัว liner มา นะครับ ไม่ได้ให้ liner มานะครับ ในตัวยึดของรถข้างหลัง โอเคมากเลย มี diff lock ไหม เดี๋ยวนะ ผมขอดูโพยนิดนึงเพราะ มี diff lock อยู่ปะ ในตัวขับสี่ ดูแสงกัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวถามเอา
คือถ้าคนชอบเล่
ใส่ดิฟล็อกมาให้ปะ หรือลืม
เนี่ยสเปคเนี่ยเมื่อกี้ไม่บอก มีมั้งมีดิ ต้องมีดิ
ตัวท็อปท็อปสี่ เดี๋ยวต้องขอดูนะครับเพราะเมื่อกี้แบบรายละเอียดยังเพิ่งเปิดตัวใหม่ๆเลยยังไม่ได้ดู
มีมี diff lock
ไหนไหนไหน
ใกล้ปุ่มขับสี่อยู่ซ้ายมือ ไหนมี
อ่ะ
diff lock อะ
อ๋อมันจะเป็นล็อกหลังนะครับ โอเคมีล็อกล็อกหลังมาให้นะครับแต่ตัวล็อกกลางก็คงน่าจะเป็นอัตโนมัตินะครับก็อยู่ในส่วน แอบแอบมีนิดนึงนะครับก็คือมีเต็ดน่าจะมีเต็ดมาให้ด้วยมั้งแต่อาจจะไม่แน่ใจนะครับเพราะรายละเอียดของรถนี่ก็เป็นคร่าวๆกันอยู่นะครับเพราะนี้เราก็มานั่งฟังเปิดตัว ก็เลยยังรายละเอียดยังไม่ค่อยมากมายเท่าไหร่นะครับอ่ะแล้วก็นี่มีปุ่มเปิดปิดระบบต่างๆของ Nissan Intelligent Mobility ให้ด้วยนะครับ อ่ะเรามาดูดูตัว โอ โฟร์ เอ็กซ์ แล้วนะครับ เดี๋ยว มาดูข้างในของเป็น Double Cab ตัวท็อปนิดนึง เมื่อกี้ดูความแตกต่าง นะครับ ก็ก็ความแตกต่างจริงๆก็คงเป็นที่โลโก้แค่นั้นเองที่เขาอันนี้เขาใส่สีแดงมาให้ นะครับก็เลยอ่ะที่มีความแตกต่างในส่วนของเบาะก็มีเหมือนกัน นะครับแล้วก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ เบาะ นี่เขาจะมีการปั๊ม ไม่ได้ปั๊มด้วยเป็นการปัก ปัก Pro โฟร์ เอ็กซ์ มาให้นะครับก็ทำให้ดูพรีเมียมมากขึ้นก็จริงๆก็ ตัวนี้ก็จะเทียบเท่ากับ Rocco หรือไม่ก็ตัว Wildtrak นะครับ อ่าแล้วก็อีกอีกนิดนึงนะครับ ตัวตัวที่เป็น เหมือนสปอยเลอร์นะครับอันนี้ตอนนี้ก็เป็นชิ้นเดียวกับ ฝากระโปรงท้ายแล้วนะครับ ไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนก็จะเป็นแยกชิ้นกันที่เป็นพื้นดำๆเป็นไฟเบอร์ดำๆนะครับ อ่ะและอันนี้ก็ฝาท้าย ฝาท้ายก็จะเบา อ่า ฝาท้ายก็จะเบาขึ้นเนี่ยไม่ต้องใช้แรงเลยนะครับผมผมแทบไม่ต้องใช้แรงเลย ก็คือฝาท้ายก็เป็นแฟบฟลิปแล้วก็คือสามารถ อ่าไม่เบาขึ้นเยอะเลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นส่วนคร่าวๆนะครับส่วนคร่าวๆของการเปิดตัว ของการเปิดตัวนะครับอ๋อในส่วนของ ช่วงล่างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมบอกให้ฟังแล้วกันว่าช่วงล่างเขาเป็นยังไงบ้าง ขอช่วงล่างหน่อย
แป๊บนึงนะ
เห็นไหม
พี่ไปไว้กัน
ตัว สี่
นี่คือ เดี๋ยวผมดูให้พี่พาลงไปดูตัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ดูจบแล้ว
เอาเหรอ
ใช่
ทำไมไม่พูดอ่ะ ไม่ได้ลงไว้วะ
ยัง <laughs> พอดีโบชัวมีหลายหน้า
เออเยอะจริงว่ะ อ๋อเอาไหน
ช่วงล่าง
ด้านหน้าเป็นปีกนกอิสระคู่พร้อมคอยสปริงเหล็กกันโคลง
อ่า
แหนบซ้อนพร้อมโช้คอัพ
อืมก็คือ ด้านหน้าครับก็เป็น double wishbone นะครับพร้อม
คอยสปริง
coil spring นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็
และเหล็กกันโคลง เป็นปีกนกคู่เหมือนกัน
เป็น
เป็นปีกนกคู่เหมือนกัน
หืม
นี่ไง ปีกนกคู่
ไม่เป็นแหนบ
ซ้อนแหนบซ้อนแหนบ
แหนบแหนบแหนบพร้อมโช้คอัพนะครับในด้านหลังอ่ะเดี๋ยวผมลองไปส่องส่องดูแล้วกันว่าช่วงล่างเป็นยังไง เผื่ออยากเห็นกัน อ่ะ นี่ครับในส่วนของช่วงล่าง แล้วก็เป็นแหนบแล้วครับแล้วก็มีช็อคอัพอยู่ นะครับ
เดี๋ยวพี่สรุปราคาอีกทีนะ
นี่ก็ในส่วนของข้างหน้านะครับข้างหน้า ข้างหน้านะครับก็เป็นปีกนกพร้อมช็อคอัพนะครับ นี่ครับ นะครับ อ่า นะครับโอเคงั้นผมมาสรุปราคาให้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวยังไง ก็ถ้าอยากรู้การขับขี่เป็นยังไง อยากรู้การขับขี่เป็นไงก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันอีกทีนะครับก็คือราคาเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นตัวรุ่น King Cab นะครับ S รุ่น S นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับอยู่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ตัวท็อปของ King Cab แล้วกันนะครับ จะเป็น Calibra นะครับ V นะครับแล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติเจ็ด speed นะครับราคาอยู่ แปดแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ตัว Double Cab นะครับ ตัวถูกสุดนะครับ ก็จะเป็นตัว Calibra E นะครับ เกียร์ธรรมดา หก speed นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ส่วนตัวท็อป Double Cab นะครับ ก็ที่เราเห็นนี่นะครับ ราคาเป็นขับสี่นะครับ วี แอล นะครับ เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด speed นะครับ ก็คือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็อีก สองตัวที่เหลือก็คือเป็นตัวแต่งพิเศษนะครับ ก็ที่เป็น Pro ทู เอ็กซ์ กับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ ราคาจะอยู่ที่ Pro ทู เอ็กซ์ นะครับ จะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ จะราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ในส่วนของระบบเบรกนะครับ ก็คือทั้งคู่ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ ก็คือเป็นหน้าดิสหลังดัมนะครับ เมื่อกี้เราให้ดูแล้วอ่ะ ให้ดูให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ก็คือ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ นี่ด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ ด้านหลังนะครับก็เป็นดำนะครับ ก็ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวท็อป ว้าว ตัวท็อปก็เป็นหลังดำเช่นกันในส่วนของ Double Cab นะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็เป็นหน้าดิสนะครับ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับก็ต้อง ต้องขอลาเพียงเท่านี้ก่อนจริงๆนะครับ เดี๋ยวยังไง King Cab อ่ะ King Cab นี่ครับ มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แต่จะเป็นตัวน่าจะเป็นตัวต่ำอ่ะ ผมให้ดูให้ดู นี่ครับคือตัว King Cab แต่ King Cab นี่ครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟธรรมดานะครับ นะครับ ไม่ใช่เป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ไม่มีสปอตไลท์ให้ แต่กระจังหน้าเหมือนกันหมดนะครับ มีให้คำว่า Navara มาให้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นกันไหมนะครับ ก็มันจะมืดนิดนึงนะครับ ผมลองปิดไฟนิดนึงนะครับ อ่ะ นี่ก็คือจะเป็นตัว King Cab นะครับ ตัว King Cab King Cab นะครับ จะให้ยางมาขนาด อ่าสองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ดนะครับ อ่า นี่คือตัว King Cab นะครับ ส่วนภายใน ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ ภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับ อ่าและนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาด้วย อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวต่ำสุดหรือเปล่า ยังไม่แน่ใจนะครับ พอดีผมยังไม่ได้ดูตอนท้ายนะครับ แต่ก็ ระบบ Entertainment ก็ใส่มาให้นะครับ หน้าจอก็เป็นลักษณะเดียวกันกับตัวรุ่นอื่นๆนะครับ อ่า แล้วตัวแคปหลัง เปิดได้ไหม อ่า อ่า นี่ครับ ส่วนของด้านท้ายนะครับ ก็ King Cab ก็ฝา ก็สามารถเปิดได้นะครับ เขาก็เป็นรุ่นแรกๆนะครับที่ ทำมา การเปิด อ่าทางแคปได้เป็นเจ้าแรกๆนะครับ โอเค ในส่วนของด้านท้ายของ King Cab นะครับก็ยังมีตัวที่เป็นไฟเบอร์นะครับ แต่ตัวรุ่นอื่นจะไม่มีใส่มาให้ นะครับ นี่ครับก็คือด้านทาง King Cab นี้เป็นรุ่น E นะครับ ก็น่าจะเป็นรุ่นรุ่นต่ำสุด
ตัว H ได้ต่ำสุดอ๋อ
อ๋อ
นี่รุ่นที่สาม
อ๋อ อันนี้ไม่ได้ต่ำสุดนะครับ ก็อยู่ที่
ลำดับสาม
หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน
แปดหมื่นเก้าพัน
บาทนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นคร่าวๆทั้งหมดนะครับ ของ Nissan Navara ที่เปิดตัว ในประเทศไทย นะครับ วันนี้นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวก็จะมี test drive ยังไง เดี๋ยวเราก็ต้องจับมา test drive อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชม ในรายการคอคนรักรถกันด้วยนะครับ ว่าจะออกมาในสัปดาห์ไหนนะครับตอนนี้นะครับก็ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะครับ ในส่วนของครั้งหน้านะครับ จะมี รถรุ่นไหนมาเปิดอีกนะครับ ก็ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับตอนนี้ครับขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ